อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณังสุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ สาธุ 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 ใครทำไม่ดีจะแพ้ภัยตนเอง พี่น้อง แค่คำนี้พี่น้อง พากันหาว่าพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปสาปไปแช่ง ไปสาปไปแช่งคนอื่นพี่น้อง พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า ขอให้พ่อปกปักรักษาจากสิ่งชั่วร้าย ใครทำไม่ดีจะแพ้ภัยตนเอง นี่แหละครับพี่น้อง แค่คำว่าใครทำไม่ดีจะแพ้ภัยตนเอง หาว่าเขาไปแช่งผู้อื่น เขาบ่ได้ไปแช่งผู้อื่นนะจ้า เขาบอกว่าให้ท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับนะ คุณพ่อนี่ คุณพ่อ ไอ้พ่อปกปักรักษานี่ ปู่เวสสุวรรณนี่ปกปักรักษาจากสิ่งชั่วร้าย ผู้ใดที่คิดบ่ดีก็ขอให้แพ้ภัยเจ้าของไป แสดงว่าสูคิดบ่ดีติ สูจึงออกฮ้อนออกฮน นะ สูจึงหาว่าเขาไปแช่งผู้นั้นไปแช่งผู้นี้ คันสูคิดดีก็บ่ได้ถืกแช่ง คันสูคิดดีกับคนอื่น คิดดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ สิหาว่าเขาแช่งจั่งใด เขาพูดเฉพาะว่าใครที่คิดไม่ดีกับเขา ฮะ ไปแช่งบ่องใด เจเลอเจเลมานี่ อีนี่พี่น้อง มันซื่ออีหยังบุนี่ ซื่ออีกุ้งหรืออีกั้งบุนี่ มาปะเติงมาเตงมา คนที่ชอบแช่งคนอื่นบ่อยๆ อย่าคิดว่าตัวเองดี ไม่แน่ชีวิตอาจจะล่มจมภายในข้างหน้า ใช้ชีวิตใครชีวิตมัน อย่าเอาชีวิตคนอื่นมาแลก ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างผิดได้ ต่างคนต่างผิดได้ตลอด แต่ก็ทำดีได้ทุกๆคน อย่ามาแช่งกัน มันจะเข้าตัวเอง เขาไปแช่งมึงหม่องใด เขาบ่ได้บอกว่าสาธุเด้อ ขอให้นาย ก เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ สาธุเด้อ ขอให้นาย ข เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เขาไปแช่งติ เฮ้อ อีดกทง เฮ้อ กูถามเนี่ย มึงเป็นบ้าหยัง เขาไม่ได้แช่ง เขาบอกว่า สาธุเด้อนะ ขอให้พ่อปกปักรักษาจากสิ่งชั่วร้าย ขอให้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ นั่นแหละ ปกปักรักษาจากสิ่งชั่วร้าย ใครทำไม่ดีจะแพ้ภัยตนเอง สาธุ ความหมายคนที่คิดไม่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอแพ้ภัยไป มึงคิดบ่ดีติ พวกนั้นคิดบ่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติ จั่งว่าเขาแช่ง เขาได้ไปแช่งติ ขอให้เด้อ ขอให้อีลุงข้างบ้านน่ะ มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ติ เขาได้แช่งอยู่บ่ สาธุเด้อ นะ ขอให้อีป้าข้างบ้านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ติ เพิ่นเว้าจั่งซี้อยู่บ่ ฮะ กูถามแหน่ เขาเพิ่นแค่ว่า ใครที่คิดไม่ดี ใครที่ทำไม่ดี ไผที่คิดบ่ดี ที่เฮ็ดบ่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้มันแพ้ภัยเจ้าของ มึงเข้าใจบ่ มึงคือปึกแท้ มึงสิกินหญ้าไปฮอดไส กูถามแหน่ ฮะ มึง กูถามอีหลี บ้านมึงนี่ปลูกหญ้าไว้กินโดยเฉพาะเลย มึงบ่ได้ปลูกข้าวไว้กินเลยแม่นบ่ ฮะ กินแต่หญ้า กินแต่วัชพืชติ กินผักตบบ่ เอ๊ะ ตบซ้ายตบขวานี่ ผักตบ ตบละว่า ตบละว่าเนี่ย ตบละเปี้ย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 นี่ จะกินมาสู่ สูคือจั่งปึก คือจั่งหนาแท้เดี๋ยวนี้ มึงตีความหมายบ่ออกติ กูถามแหน่ ฮะ หน้าตาก็พอใช้ได้อยู่นะ มึงนี่นะ อีกุ้งหรืออีกั้งนี่ ถามแหน่ หรืออีกงนี่ สมองสูนี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะ คิดแต่ว่าผู้อื่นเขาสิแช่ง ฮ้อนฮนติ ย้านความผิดติ มึงนั่งแช่งเขาติ มึงนั่งคิดบ่ดีกับเขาติ กูถามแหน่ นี่ไง เอะอะ เอะอะ ก็ว่าแต่เขาแช่ง ว่าแต่เขาแช่ง เขาบ่ไปแช่งแซงสูเสียเวลาดอกสู เขามีแต่อธิษฐานให้เขาทำมาค้าขาย ทำมาหากินให้มันขึ้นเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองไปหน้าพุ้นน่ะ มีแต่บอกว่าใครทำไม่ดีนะ ก็จะแพ้ภัยตนเอง ผู้ใดที่คิดบ่ดี ที่คิดที่ทำลายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้แพ้ภัยเขา ให้แพ้ภัยเจ้าของ แช่งหม่องใด สูคิดบ่ดีแม่นบ่ สูอยู่ในกลุ่มนั่นแม่นบ่ กลุ่มที่คิดบ่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่ ย้านติ ฮะ ย้านติ คือว่าเพิ่นบ่ได้เป็นพระอรหงอรหันต์ บ่ได้สำเร็จโสดาบงโสดาบัน บ่ได้ย้านดอก แม่นบ่ ยกมือท่วมหัว บ่ได้ย้านคำเว้าคำจา คำอธิษฐานเพิ่นดอก บ่ได้ย้านดอก แม่นบ่ สูเว้าจั่งซี้บ่แม่นติ แค่ถือศีลเนี่ย แค่ถือศีลรักษาศีลเนี่ย พี่น้องนะ แค่ถือศีลรักษาศีลเนี่ย จะสาปจะแช่งใครเนี่ย มันขลังขนาดเด้ บ่แม่นว่าไอ้หยังก็ล่ะ บ่แม่นว่าบ่แม่นต้องสำเร็จอรหันต์ บ่แม่นต้องเป็นพระอริยะ หรือว่าต้องสำเร็จโสดาบัน แค่ถือศีลนี่พี่น้อง อยู่ในศีลห้า ไม่ไปผิดลูกผิดเมียใคร แค่นี้นะ เวลาอธิษฐานอะไรก็จะสำเร็จนะ และไอ้ที่มึงบอกเขาว่า เขาแค่บอกว่าให้องค์พ่อปู่เนี่ย องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ยนะ มีอะไรได้ไปปกปักรักษาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากสิ่งชั่วร้าย ใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้แพ้ภัยตนเอง ส่ำนี้มึงคิด มึงว่าเขาสาปแช่งติ เขาบ่ได้สาปแช่ง แต่ว่าคนที่คิดบ่ดีนี่นะ ก็แล้วแต่รับเคราะห์รับกรรม รับเวรรับกรรมไป บ่มีผู้ใดว่าดอก กูสิบอกให้ มึงจะสิปึกหลาย สมแม่นสูไปจุ่มอยู่นำกันเนาะ โอ้ย พวกไม้แป้นปีกเอ้ย พวกราศีที่ 13 ขี่แป้นปีกมาเกิดนะ เอ้ย นะ กูละเงิดมึงหลาย พวกขี้เลื่อย กูเคยบอกแล้วเด้ว่าสูเอ้ย อธิษฐานจั่งใดก็อธิษฐานให้มีสมองเด้อ ถามอีหลี มึงปลูกหญ้ากินติ มึงบ่ได้ปลูกข้าวหรือว่าปลูกหยังติ สแต็กแต่วัชพืชติสู โอ้ย ตีความหมายส่ำนี้ก็ตีบ่ออกว่าเขาไปแช่งเจ้าของ เพราะมึงร้อนตัวไง เพราะเป็นพวกมึงคิดไม่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไง พวกมึงเลยร้อนตัวไง คิดแต่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มึงเลยร้อนตัวไง มึงเลยเป็นสภาพแบบที่ออกมานี่ ออกมาเม้นในคลิปต่างๆ นี่ ถ้ามึงคิดไม่ดีล่ะ มึงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคิดดีทำดีมันจะไม่เกิดอาการอย่างนี้ มีแต่จะสาธุ สาธุ อคติสูหลายไง คิดบ่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไง ระวังเข้าตัวมึงเด้อ อีกุ้งหรืออีกั้งนี่ หรืออีก้งนี่ สงสัยเป็นอีก้งมั้ง ก้งเช้าก้งแลง อย่าสแต็กหลาย น้ำปานะอันน่ะ หัดมีสติแน่ เฮ้ย กินแน่เข้านะ อีปอบมึง